ขอต้อนรับสู่ช่อง คุณย่าพาชิมค่ะ วันนี้ คุณย่าก็เลยชวนนะคะ พอดีมีผักบุ้งอยู่ค่ะ คุณย่าก็เลยจะผัดผักบุ้งเต้าเจี้ยวหมูสับค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมก็มี ผักบุ้งจีนค่ะ คุณย่าล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เทียมนะคะกับพริก พริกแดงอะค่ะ พริกสดสีแดงนะคะ แดงอันนี้คุณย่าใส่ห้าเม็ดค่ะ กระเทียม เจ็ดแปด กลีบนี่แหละค่ะ เล็กๆนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียด แต่ไม่ต้องละเอียดมากอะนะคะ ตามอย่าง อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แล้วก็หมูสับค่ะ หมูสับเราก็ใส่ตามชอบเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือเต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวเนี่ยจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันพืชค่ะ เตาแก๊สตั้งกระทะเลยค่ะ ตั้งกระทะเสร็จแล้วเราใส่น้ำมันพืชนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำมันพืชเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมค่ะ เตรียมเอาพริกที่เราตำไว้นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลง ผัดให้หอมเลยนะคะ นั้นนะคะ เราใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยค่ะ ลงไปผัดให้หอมค่ะ ให้หอมเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อหมูค่ะ หอมเลยละค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เพราะเต้าเจี้ยวเขาเค็มนะคะ คุณย่าก็เลยตัดด้วยหวานนิดนึง พอ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็เติมผักบุ้งลงไปเลยค่ะ ผักบุ้งเนี่ยดูเยอะนะคะ แต่พอเขา สุกอะค่ะ ก็ยุบลงค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเติม น้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ ผักบุ้งก็สุกง่ายค่ะ ผัดผักบุ้งเต้าเจี้ยวหมูสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานแล้วชิมกันค่ะ คุณย่าลองชิมให้ดูนะคะ อร่อยค่ะ ผักบุ้งกรอบนะคะ ดูเหมือนไม่กรอบใช่ไหมคะ อันนี้ผักบุ้งกรอบเลยละค่ะ ผัดผักบุ้งเต้าเจี้ยวหมูสับค่ะ อร่อยค่ะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ได้สุขภาพด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ